วันนี้เราซื้อของกันมาเยอะมากเลยนะคะ
หนูมีความสุขก็ดีแล้วลูก
นี่ เธอเป็นใครอ่ะแล้วทำไมถึงเอาเสื้อแฟนของฉันมาใส่
สวัสดีค่ะ เธอคือแอร์ใช่ไหม ฉันชื่อเบลนะ เป็นแฟนเก่าของกอฟอะ ส่วน สูทเนี้ย กอฟเขาให้ฉันเองอะ
แม่แอร์
ก๊อฟ ทำไมลูกพาแฟนเก่าเข้ามาในบ้านแบบนี้
คือเบลเพิ่งกลับมาจากเมืองนอกอะแม่พอดีเรานัดคุยธุรกิจกันนะครับ เบลเขาจะมานอนบ้านเราสัก2-3 วันนะครับ
แอร์ เธอคงไม่ว่าอะไรใช่ไหม คือ ฉันกับกอฟอะเราก็เป็นแค่เพื่อนกันก็เท่านั้นแหละ
เบลงั้นเดี๋ยวเราไปหาร้านอาหารคุยงานกันดีกว่านะ
เฮ้ยแต่ว่าที่ร้านอาหารนะแอร์คงหนาวนะ เบลว่าก๊อฟใส่สูทเถอะ
พวกเราก็หิวแล้ว ขอไปด้วยนะ ไปแอร์
ก๊อฟคะวันนี้เราไปทานร้านอาหารที่เราชอบไปดีไหมคะ เดี๋ยวนะคะ มีอะไรติดเสื้อก๊อฟไม่รู้ว่า เดี๋ยวเบลออกให้นะ โทษนะคะ <laughs> ก๊อฟคะคือเบลเมารถอะงั้นเบลขอนั่งหน้านะ
นี่ ไม่ได้นะ
แอร์ อย่างงี้เง่าสิเบลเขาก็บอกอยู่ว่าเขาเมารถอะ เบลไม่เป็นไรหรอกแอร์เขาล้อเล่น
ขอบคุณนะ
แม่ก็เมารถเหมือนกัน เดี๋ยวแม่ขับเอง
ก๊อฟเบลแกะกุ้งที่ก๊อฟชอบกินให้แล้วนะ
ยังจำได้อยู่เหรอ ใส่ใจจริงๆเลยนะ
อุ้ย พอดีเลยฉันนี่ชอบกินกุ้งมากเลย ขอบใจนะ
นี่แอร์ จะโกรธฉันเหรอ อย่าเข้าใจผิดเลยนะ ฉันแกะกุ้งให้ก๊อฟเขากินบ่อยจนชินนะ
เหรอ ชอบแกะใช่ไหม งั้นแกะจานนี้ให้หมดเลยนะ
แม่ ฮัลโหลครับ พรุ่งนี้เจอกันที่งานนะครับ
ก๊อฟ งานเลี้ยงบริษัทเครื่องสำอางเหรอ
อืม
ดีเลยอ่ะคือเบลรู้จักนักลงทุนหลายเจ้าเลยนะงั้นพรุ่งนี้ให้เบลไปด้วยสิเผื่อเบลช่วยอะไรได้
ก๊อฟ แอร์เป็นคู่หมั้นของลูกพรุ่งนี้ลูกต้องพาแอร์ไปด้วย
แต่แม่ครับ งานพรุ่งนี้เนี่ยเราต้องเจอนักธุรกิจใหญ่หลายรายเลยนะครับ ผมเกรงว่าถ้าพาแอร์ไปเนี่ยมันจะไม่เหมาะสม
ก๊อฟไม่เป็นไรหรอก ถ้าเราไปกันสองคนเนี่ยแล้ว แอร์เขาจะอยู่กับใครล่ะ เนาะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว